นี่ หมูกระทะเลี้ยงสัตว์ มีแขกบ่ได้รับเชิญ ต้มหมูให้หมา ต้มหมูให้หมา มีหมูแพ้ มีหมูแพ้ <laughs> มีหมู สวัสดีครับ ขอกินน้ำแน่นะ นั่งรอ โอเค สัตว์เลี้ยงผู้น่ารัก ไอ้แพ้หนีมึงไปเหี่ยวใจเย็น เดี๋ยวใจเย็นให้มันสุกก่อน อ้ายสิคีบให้ ซ้ำมันไปเหี่ยว <coughs> พู้นน่ะ มีการแนมกล้องอีก เธอเป็นจั่งใด สบายดีบ่จ๊ะ เออ ก่อนนะจ๊ะ ให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ พี่น้อง แขกบ่ได้รับเชิญเด้อจ้ะ มาก็นั่งป๊อก อยากกิน เห็นบ่ มานะจ๊ะ ร้านจะอยู่พิกัด วงแหวนทางเข้าจักราช รู้สึกว่าฝนสิตกอีกแล้ว สวัสดีครับ รอแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ้ายสิคีบให้ นี่ล่ะ ไปไสมาไส ชีวิตฉันมีแต่ม้าตาม นะจ๊ะ หม้อนี้ให้เธอคนเดียว เห็นบ่พี่น้อง ในเมื่อลูกสาวกินบ่เบิดพี่น้อง ก็เป็นอันปรากฏว่าก็เป็นของผู้โชคดีนะจ๊ะ เห็นบ่ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง อ้ายคีบให้ อ้ายคีบให้ รอแป๊บนะจ๊ะ รอก่อน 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 รอก่อนนะจ๊ะ โอ้ยตก ให้มันสุกก่อนนะมันสิเป็นพยาธิ ยินบ่ มันสุกก่อนมันสุกก่อน <coughs> เอา เอา ตกเบิดเหรอ อืม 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 กิน มันร้อนบ่เดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อ
ไปเข้าห้องน้ำเด้อ
ฮะ ยังก่อน
เข้าห้องน้ำ
ฮะ
เข้าห้องน้ำโคตรโดน
ผู้ใด ไปขี่ไปเหี่ยวก็เด้อไปเหี่ยว ฝนตกบ่นะ
โอ้ย ก็แต่เกรงใจเขาเนี่ย
หึ
แต่เกรงใจคนอื่นหรอก
นี่เขาสิไปเก่งจะเฮ็ดหยังเนาะ เนาะอุ้ยน้ำลายย้อยน้ำลายย้อยหิวจัง <laughs> หิวจนน้ำลายย้อยบ่ โอ้ยปวดแล้วปวดแล้วไอ้แพ้ นะ
ไปบ่เนี่ย
นั่งท่าก่อนนั่งท่าก่อน นั่งท่าก่อน อืมอืม อาจจะเป็นหมาจร อืม ที่โตนสาดแล้ว เดี๋ยวเบิ่ง ให้มันเซาร้อนก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อน
อิหยังตรงไหน
นั่งลง เออโอ๊ยบอกง่ายแท้โอ๊ย Good boy <laughs> เฮ็ดหน้าเศร้าเฮ็ดหน้าเศร้าใส่แพรเดี๋ยวนี้เฮ็ดหน้าเศร้าใส่แพรก่อน เฮ็ดหน้าเศร้าใส่แพร เฮ็ดหน้าเศร้าใส่แพร นั่งดีๆนั่งลงดีๆ เว้านำหมาหูเหลืองความสามารถสูงเดะนี่ ให้มันเซาร้อนก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม มันร้อนอยู่แหม อืม อืม ให้มันร้อนก่อน เออ กินแล้วอย่าสิออกไปข้างนอก รถสิชนได้ยินบ่ ร้อนวือวืออยู่นี่ มันสิ เขาก็สิคือเรานี่ล่ะ เวลาเขาหิว เวลาหมา เอานั่งลงก่อน นั่งลง เออ <laughs> อ้าว ไผสิมีความสุขส่ำเรา มันร้อนเห็นบ่ เป่านี่ล่ะมันสิลวกลิ้น <laughs> คลิปนี้บ่มีหยังบ่มีสาระหยังทั้งสิ้น เอาคือกินไวแต่ยามพอ เออ เออ <coughs> คลิปนี้บ่มีหยัง คันบ่ให้กินน้ำลายตักฟอง อ่ะ นั่งลง นั่งลงบัดนี้ นั่งลงบัดนี้